สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ นี่คือวิดีโอจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรครับ อันนี้คือสถานีลอนดอนเซนต์แพนคลาสนะครับที่ปรากฏในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค 2 นะครับ ตอนที่รอนแล้วก็แฮร์รี่นะครับได้ขับรถ เหาะนะครับขึ้นไปนะก็คือสถานีนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สถานีคิงครอสกันนะ อันนี้ก็ถ่ายกับภายในสถานี King Cross นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณห้องโถงตรงกลางเลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวประมาณตี 5:45นะครับ เราก็จะนั่งรถไฟไปกรุงเอดินบะระนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของสถานี King Cross นะครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวเนาะนี่ มีน้องหมาดุกดิก น้องหมาฉี่ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในชานชาลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถสี ฟ้าสีน้ำเงินคันนี้นะครับเป็น ของบริษัทลูโม่นะครับ เพื่อที่จะไปยังกรุงเอดินบะระนะฮะ คันนี้เลย นี่คือชานชาลาในสถานีรถไฟคิงครอสนะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายนะครับที่เขียนว่าเอดินบะระเวบรีนะครับ ก็คือสถานีรถไฟเอดินบะระนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะออกเวลา 5:45 น.นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
กินแรปอะไรแบบ
จากร้านเพชรเอเมื่อกี้เนาะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว
กี่บาทไม่รู้ไม่ได้ดูราคา
ไม่ได้ดูราคา
8 ปอนด์
อ๋อ8 ปอนด์
รวมกันแล้ว
อ๋อรวมกาแฟแล้วเนาะ ระหว่างนั่งรถไฟแล้วก็ถ่ายวิวระหว่างทางนะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในรถไฟลูโม่นะครับ ที่นั่งไปเอดินบะระนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่กว้างขวางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มล็อกประตูนะครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ ก็มีขายขนมบนรถไฟนะครับผม ช่วงอะไรสปริง ไหมฤดูใบไม้ผลิ ตอนนี้ท้องทุ่งก็ กลายเป็นสีเหลือง แต่ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรดอกอะไรอะ ฮะ ไม่รู้เหมือน สถานีรถไฟนิวคาสเซิลนะครับ สวยนะเป็นแบบเก่าๆ
Waverley. My name is Dawn, and together with Anthony, it's our pleasure to be your onboard Lumo team, alongside our customer driver, Paul. Here at Lumo, our customers and crew safety are particularly important to us. This is a non-smoking service, including the use of e-cigarettes.
เย้ Welcome to Edinburgh
ตอนนี้เราก็ถึงเมืองเอดินบะระแล้วนะฮะ รู้ไหมนี่คือประเทศอะไร
สกอตแลนด์
สกอตแลนด์
เมืองหลวงของสกอตแลนด์ใช่ไหม
เมืองหลวงของสกอตแลนด์ใช่ อันนี้ก็คือสถานีรถไฟเวเบอรี่เอดินบะระเวเบอรี่นะครับเป็นสถานีรถไฟหลักของเมือง แล้วเราก็เจอเจ้าเขี้ยวนะฮะเป็น สุนัขของแฮกริดนั่นก็คือ แฮกริดนั่นเอง เจ้าเขี้ยว ตัวนั้นก็คือเจ้าเขี้ยวนะฮะ เป็นแรงบันดาลใจของ J.K. Rowling นะฮะในการ สร้างตัวละครขึ้นมานะฮะ นี่เลย ตัวเบลเลอร์เลย
Excursion, Rebel Salmon Arm, Calvary.
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในสถานีรถไฟ เอดินบะระนะฮะ เมื่อกี้ที่เข้าไปในบริเวณขายตั๋วก็คือไปสแตมป์ไว้ตัว Brit Rail Pass นะครับที่เราจะใช้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 27 นะครับรวมทั้งสิ้น 8 วันนะครับผม เนื่องจากว่าตอนที่อยู่ลอนดอนเนี่ยเราขึ้นรถไฟกันเช้าเกินนะฮะทางจุดจำหน่ายตั๋วที่ลอนดอนเองเนี่ยยังไม่เปิดนะครับก็เลยมาสแตมป์จุดจำหน่ายตั๋วที่นี่แทนนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นคาวตันฮิลนะครับซึ่งเราจะมากันในวันพรุ่งนี้นะ ด้านฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นฝั่ง นิวทาวน์นะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟ เอดินบะระเวเบอรี่นะครับซึ่งจะกั้นขั้นกลางนะครับระหว่างนิวทาวน์กับโอลด์ทาวน์นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโอลด์ทาวน์นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังถนนตรงนี้นะครับตรงนี้คือถนนคอกโบนสตรีทนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปตรงนี้นะ ตอนนี้ผมก็มาเดินอยู่บนถนน Royal mile แล้วนะฮะซึ่งก็เป็นถนนหลักของโอลด์ทาวน์นะขนาบข้างไปด้วยร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของที่ระลึกมากมายนะครับเดี๋ยวจะมุ่งไปที่ปราสาทเอดินบะระกันก่อนนะครับ ส่วนโบสถ์ที่เห็นนี่ก็คือโบสถ์ High Kirk of St. Giles นั่นเองนะฮะ
Det var simpelthen ikke have Nej, det var Balmoral. Det er første klasse. Men der er ikke sådan, det er ikke noget, der er ikke nogen, der bor, der er ikke noget.
ตอนนี้ก็เดินเข้าสู่ปราสาทเอดินบะระแล้วนะครับ
Boede dronningen, når hun var i Skotland.
ตอนนี้ก็เดินมาถึงประตูทางเข้าปราสาทแล้วนะครับหากใครเคยชมภาพยนตร์เรื่อง Braveheart วีรบุรุษหัวใจมหากาฬและ Outlaw King กษัตริย์นอกขัตติยะนะครับนี่ก็คือรูปปั้นของวิลเลียมวอลเลซและโรเบิร์ตบรูซนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าสู่ใจกลางของปราสาทแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ Crown Square นะครับ ซึ่งคนเยอะมาก แล้วก็นี่คือ Scottish National War Memorial นะฮะเป็นอนุสรณ์แก่ผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่1นะฮะก็จะมีรายชื่อทหารกล้านะครับ ด้านในมีประติมากรรม มีกระจกสีที่สวยงาม ด้านหน้าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทหารกาดสกอตนะฮะ เดินไปเดินมายืดเส้นยืดสายให้เราได้ดูกัน ส่วนที่เห็นต่อแถวเข้าชมกันอยู่นี่ก็คือ Royal Palace มีห้อง Crown Room จัดแสดง Honor of Scotland ได้แก่มหาพิชัยมงกุฎคทาเพชร พระแสงดาบแห่งสกอต ซึ่งเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์เก่าแก่ที่สุดในยุโรป และยังมีหินแห่งสโคน หรือ Stone of Destiny ซึ่งใช้ในพิธีบรมราชาภิเษกพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนั่นเองครับ ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของพระนาง ควีนแมรี่แห่งสกอตนะครับ อันนี้คือตราอาร์มเป็นตราแผ่นดินของสกอต ถ้าแบบนี้ของสกอตเพราะว่ายูนิคอร์นอยู่ก่อนก็คืออยู่ด้านซ้าย ขณะที่สิงโตอยู่ด้านขวา แต่ถ้าไปดูตราที่อังกฤษอะ มันจะสลับกันสิงห์ก็คือเป็นของอังกฤษ ส่วนยูนิคอร์นอะมันเป็นตราของ สกอตแลนด์ อันนี้ก็จะเป็น Great Hall ก็เป็นห้องโถงที่แบบเนี้ยมันจะมีแบบเป็นท้องพระโรงแล้วก็ เนี่ยทาด้วยสีแดงสดแล้วมันก็เนี่ยดูสวยงามประมาณนี้แล้วก็มีเนี่ย ชุดเกราะอัศวิน เต็มไปหมดเลยนะจริงๆห้องนี้มันเหมือนกับว่าเป็นห้องแบบไว้สำหรับ จัดเลี้ยงจัดพิธีต่างๆ นี่ก็เป็นชุดเกราะอัศวิน อยู่ใน Great Hall นะครับ ตรงนี้ก็มีการจำลอง บัลลังก์เซนต์เอ็ดเวิร์ดและหินแห่งสโคนนะครับ ก็เป็นช่วงที่เฉลิมฉลองพระเจ้าชาลส์ที่ 3 บรมราชาภิเษกนะครับ มองขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเพดานไม้ที่เรียงตัวเป็นระเบียบสวยงามนะครับ วางอยู่บนคานหินที่แกะสลักเป็นรูปดอกทิสเซิลสัญลักษณ์ของสกอตแลนด์ แล้วก็ที่เห็นตามผนังเรียงกันเป็นคล้ายพัดเนี่ยก็คือดาบหอกแล้วก็ขวานที่มีหน้าตาประหลาดนะฮะ
Yeah, that's it, yeah. 25 people. What you pay? Big sum, is it? I have no idea. So if you go down these stairs and take a left.
จากตรงนี้เนี่ยก็เห็นทัศนียภาพของฝั่งนิวทาวน์นะครับ แล้วก็เห็นไปไกลจนถึงทะเลตรงนู้นนะครับ ซึ่งเป็นปากแม่น้ำโฟร์ธนั่นเองนะครับ นี่เข้ามาในร้านสกอตวิสกี้นะครับ ที่อยู่ภายใน เขตปราสาทเอดินบะระฮะ นี่ก็ตามคนหมู่มากมารอดู One O'Clock กันนะครับ ก็เป็นปืนใหญ่ที่ลั่นกระสุนกันตอนบ่ายโมงตรงนะฮะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นการลั่นกระสุนเพื่อบอกเวลานะครับ เรือที่ลอยอยู่ตรงปากแม่น้ำโฟร์ธก็คือตรงทะเลไกลๆนู่นก็จะได้ยินเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน National War Museum แล้วนะครับ จะเป็นส่วนจัดแสดงคอลเลกชันสิ่งประดิษฐ์ของกองกำลังทหารสกอตแลนด์ต่างๆนะครับ รวมทั้งดาบไฮแลนด์ ชุดป้องกันจากสงครามเคมี จดหมายของทหารต่างๆ แล้วก็คอลเลกชันภาพวาดนะครับ ตรงนี้ก็มีเหรียญตราต่างๆนะครับ มีหัวด้วยน่ากลัวมาก นี่ก็เป็น Piper uniform นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปืนต่างๆนะครับ ปืนสั้นปืนยาว แล้วก็มีดาบตรงนี้ เป็นดาบเนาะแล้วก็เป็นกระบี่ นี่เลย นี่ก็คือ bagpipe นะฮะหรือปี่สกอตนั่นเอง ตรงปืนใหญ่นี่ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะ ก็มีทั้งหนังสือนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีตุ๊กตุนนะ ตัว Highland Cow ขนปุกปุยนี่เอง นี่ก็อยู่ใน Prison of War นะครับ เป็นเหมือนเป็นคุกนักโทษ เป็นอาหาร อันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารสำหรับนักโทษนะครับ มีเนื้อ มีขนมปัง มีเนย มีเบียร์ด้วย เนี่ย นี่ก็เป็นอาหารของนักโทษนะ ในนี้คือเย็นมากเลยนะ ไม่รู้เปิดแอร์เย็นหรือว่าไม่ได้มีฮีตเตอร์อะไรนะ แต่เย็น นี่นะครับ สภาพของ Prisoner of War เนาะ อันนี้ด้านหน้าของ Prisoner of War นะครับ ก็คุกเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคุกทหารเนาะ Military Prison นะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน ไปเข้าคุกกัน ในห้องอาบน้ำ นี่เป็นนักโทษทหารไงฝั่งนี้ ฝั่งนู้นนักโทษอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นข้างในคุกทหารนะครับ ก็คือ Dragon Royal Scots Dragoon Guard
เขามีใครถ่ายรูปให้เขาเป็นแบบ
ถ่ายกับปราสาทเอดินบะระนะครับ วิวจากปราสาทเอดินบะระนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นไปถึงคาลตันฮิลนะครับ ส่วนยอดแหลมๆนั่นก็คือสกอตโมนูเมนต์นั่นเองนะครับ และสวนที่อยู่ด้านล่างปราสาทนั่นก็คือ Princess Street Garden นะฮะ ก็จะเห็นผู้คนที่กำลังเดินเล่น หรือไม่ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ในสวน ส่วนถนนตรงนั้นนะฮะก็คือถนน Princess Street นั่นเองนะครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็นธงชาติของสกอตแลนด์นะครับ เป็นพื้นสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับก็เป็นกากบาทสีขาวเนาะ ก็จะเป็นชื่อธงเซนต์แอนดรูนะครับ แต่ถ้าเป็นธงอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นธงเซนต์จอร์จนะครับ ถ้าเป็นธงไอร์แลนด์เนี่ยก็จะเป็นธงเซนต์แพทริก อันนี้ก็จะเป็นธงสกอตแลนด์ครับโบกพลิ้วปลิวไสวอยู่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกจากปราสาทเอดินบะระแล้วนะฮะ จะเห็นว่าภายในปราสาทมีทั้งส่วนที่เป็นราชวังที่ประทับของรอยัลของกษัตริย์ ซึ่งไม่ได้ใหญ่โตกว้างขวางมาก ที่เหลือนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของกองกำลังทหารซะเป็นส่วนใหญ่ มีค่ายคูประตูหอรบ มีป้อมปืนที่แข็งแรงยิ่งใหญ่ ซึ่งตามภูมิหลังประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์เนี่ยก็เป็นชาติที่ผ่านการทำศึกสงครามมาอย่างยาวนาน ปราสาทเอดินบะระเองก็โดนโจมตีนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งศึกภายในมีการแย่งชิงราชบัลลังก์และศึกภายนอกจากการรบกับอังกฤษเพื่ออิสรภาพของตนเอง แม้ว่าตอนนี้ทั้งสองประเทศจะรวมราชบัลลังก์มานานกว่า 400 ปีแล้ว แต่ทุกวันนี้เราก็ยังได้ยินข่าวการทำประชาพิจารณ์เพื่อแยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรอยู่เป็นระยะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าปราสาทเอดินบะระนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับไปแล้วนะครับ ไปชมจุดอื่นๆของเอดินบะระกันต่อนะครับ ข้างหน้านี้ก็มีรถขายไอติมด้วยนะฮะ Daily Ice Cream นะครับ Welcome to Edinburgh Castle นะฮะต่อแถวกัน
I love everything about you.